25 2กำลัง2คูณ3กำลัง2คูณ5คูณ7เป็นการแยกตัวประกอบของจำนวนใด ก็คืออันนี้ก็เอามาคูณกันง่ายๆเลย ก็2กำลัง2ก็คูณกับ3กำลัง2คูณ5คูณ7นะ2กำลัง2นี่หมายความว่ามี2คูณกันอยู่2ตัวก็2คูณ2 3กำลัง2ก็คือ3คูณกัน2ตัว นะไม่ยากไม่ต้องตกใจเลขยกกำลัง ไม่มีอะไร3กำลัง2ก็คือ3คูณกัน2ตัว ก็แค่นี้เอง คูณกันได้เท่าไหร่ก็เป็นคำตอบแล้ว ต่อไปวิธีการเลือกคูณเนี่ยคูณให้มันได้10 2กับ5ก็10อย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ อะไรล่ะ อันนี้ก็3 3 9นะ อันนี้ก็ได้เป็น9อันนี้ก็2 7 14ก็14คูณ9 9 4 3 6ใส่6ลบ3 9 9 4 3 6ใส่6ลบ3 9 1 9ก็เป็น12เนี่ย นะ9 9คูณกับ14ได้100อันนี้คูณกับ10ก็เป็น1260อย่างเงี้ย นะ ก็ตอบ